กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาอา สู่หม่องสู่บ่อนสู่คู่สู่คน ภายในประเทศและต่างประเทศ พี่น้องพบพ้อกับช่องชะนีป่าเด้อ บรรยากาศยามสวยๆ จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ป้าแม่ใหญ่จืดลาวไปเอาผักหวานมาแต่ไสพี่น้อง อันนี้นะ อันนี้ผักหวานเด้อ มีผู้ใหญ่ใจดีเอามาให้พี่น้อง ผักหวาน เพิ่นสิแกงใส่ไข่มดแดงพี่น้อง นี่นะไข่มดแดง แม่ใหญ่จืดเข้าครัวเองเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นสิแกงไข่ใส่ไข่มดแดง มื้อนี้ก็สีแดดๆ อ้าวๆ จักหน่อยพี่น้อง เฮาสิไปส่งข้าวพ่อใหญ่จ่อยก็บัดนี้แหละพี่น้อง แต่งข้าวเรียบร้อยแล้ว 8 9 โมงพ่อใหญ่จ่อยสิถ่าแล้วปานนี้ <laughs> นั่งถ่าไฟดับ ไฟมันดับ เพิ่นเฮ็ดบานประตูซอยพ่อน้องอเนยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
ตอนนี้ไฟดับเพิ่นก็เลยนั่ง ไฟก็ดับได้เฮิงเติบแล้วนะ ไปส่งข้าวพ่อใหญ่จ่อยก่อนบัดนี้
รอให้ไฟมา ไฟบ่
<laughs>
น้องต้านครับนี่เพิ่นว่า
น้องต้านอยู่ไสอีกเลย
สีขาว
เอาเข้าบ่ได้ติ ไฟดับ
ไฟดับ
<laughs> เออ ไฟดับ เอิ้นพ่อใหญ่จ่อยมากินข้าวพี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินข้าวป่านำกันเด้อพี่น้อง กินข้าวป่าก็มีนึ่งผักอีหุ่ม ส้มผัก ปิ้งไก่ แล้วก็แจ่วพี่น้องเอ้ย แจ่วหมากเล่นเนาะ เฮาก็ตอนนี้เฮากำลังสิลงมือเลยเนาะ เอิ้นพ่อใหญ่จ่อยแล้วแหละพี่น้อง พ่อใหญ่เราไปทางไหนมา เฮาก็เลยสิลงมือก่อน แซ่บแซ่บ ปลูกกะฮักก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้สงสัยสิได้ปลูกเบิดมื้ออยู่พุ่น จำบ่ได้เอาง่าย ปิ้งไก่คือแห้ง
ตามคนเช้านะ คันหาหกมื้อ
เอามามื้อละส่ำนี้แล้ว เอาพอมา
กิน กิน
มาก็กินก่อนพ่อใหญ่จ่อยเนาะ อาหารการกินกับพี่น้องเลย แบบบ้านนอกบ้านหน้าเฮาแหละ แซ่บ มากินกับป่าตั้มทางไหนทางหน้านำกันเด้อพี่น้อง อ๋อเหรอ
สวัสดีพี่น้องที่เขาทำกันเด้อมันนี้ก็มาปลูกมันนี่แหละ
ปลูกมันอยู่ที่เนาะ
ปลูกมันเห็ดหัวอีกแล้วเดี๋ยวนี้หลายเวียก
มา ทั้งเห็ดหัวน้ำทั้งปลูกมันเนาะ
โอ้เขาอยู่หุ้ม
แม่
หุ้มหวานเนี่ย
ไอ้ผักหวานน้ำผักหุ่มน้ำ นี่ทั้งสองอย่าง
โอ้เปื่อยพวก
แม่ความ
น่าจะเอาออก ใบมันหยบไปเลย
จ้าบักผีก็ล้อกันพี่น้อง นี่ รอ บ่เห็น ไพ่ดับจะเดียวหนึ่งเพื่อน น้องตาลก็โทรเขาไปเอา
เอาหลัง
ไพ่ดับเขาก็บริชี้ขาวฮะ
โอ้ย
แต่เฮืองไปแล้วมันสิมา พี่น้อง แม่ยายจืดพ่อยายจอยน้องนัด แม่น้องอันเนยมาปักลำมันต่อน้องเอ้ยมาปลูกมันต่อ ใช่แอนมันสิเบิดอีกแล้วพี่น้อง มันสิเบิดอีกแล้ว เพื่อนเมื่อไรจะได้มาปลูกใหม่ เมื่อได้ปลูกลำมันเมื่อเบิดแล้วก็สิเมื่อผักลำมันมาปลูก อีกหลายมื้ออีกจังสิแล้ว แล้วมาแกะว่า ใส่เลื่อน พี่น้องแม่ใหญ่นั่งเฝ้าสวนบาด <laughs> พ่อใหญ่จ้อยกับเมื่อล่ะ
เมื่อเบิดแล้ว หัวบ่ทันแล้ว ย่านงัวมาหาเตะลำมัน
หัวบ่ทันแล้ว เพราะว่าลักหัวกะแล้ว แล้วยังบ่ทันได้ไปอัน เอาอันยังมาตอกมามัดมัน ก็เลยให้แม่ใหญ่นั่งเฝ้าก่อน พ่อใหญ่จ้อยสิเมือพักลำมันมาปลูกใหม่พี่น้อง
ลำมันแห้งอึดแห้งอยาก ไปป่าเนี่ยได้ นั่งอยู่นี่แหละ เป็นหัวงัว
<laughs> เป็นหัวงัว งัวมันมา มันก็สิได้เห็นว่าคนนั่งอยู่
มาก็สิได้ไปไล่แล้ว
แม่มันบ่ค่อยเข้ามาดอก มันก็อยู่อ้อมๆ นอกๆ พุ้น เพราะว่ามันเข้ามามันบ่มีหญ้ากิน
โอ้ย บ่มา มันก็ย่างผ่าน ให้บอกมันผ่านเนาะ
แม่นแม่น มันผ่านอยู่ ผ่าขวมมาพังนั่นพังนี้ เดี๋ยวเขาก็สิได้เมือแล้วบัด ปาติบข้าวไว้กับอันของกินไว้ ไว้ให้เฒ่าแม่พี่น้อง นี่ ตอนนี้กำลังเอาลำมันมากองไว้พี่น้อง สีเฮาสีอันปาดพ่อใหญ่จ้อยพู้น เอากิกกี้นะพี่น้อง ลำมันจนว่าขึ้นใบหมดแล้วพี่น้องนี่ เพราะว่าแต่เฮิงแหละพี่น้องเอ้ย อันเพราะว่าฮากกะหลายหลายเด้พี่น้องเอ้ย พอเฮาคิดขุดขี้ดินถมมันหั้นนะพี่น้อง มันก็เลยขึ้นเลยเนาะพ่อเนาะ ป้า ฮากมันพอจะเบิ่งดู ฮากมันคักเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ฮากคักๆ ได๋ ของอันลำมันตัวนี้มันงามเนาะพ่อเนาะ เอามานั่นพ่อใหญ่เอามาน่ะงาม ลำมันตัวนี้นะพี่น้องเอ้ย ลำมันขอทีๆ หั่นแหละ แต่ว่ามันงาม พอเพิ่นปลูกไว้ 2 ปีเนาะ เพิ่นจังได้กลน เจ้าของเพิ่นน่ะ มันละงามติลำมัน อหย่างกับลำมันอยู่ดงพี่น้องเอ้ย นี่ปลูกมันยามแล้งพี่น้องเอ้ย ฮะ
ดินดงมาปลูกอยู่โคกบัดนี้
แม่นผู้เห็นบ่ฮากนั่นน่ะ ดกแท้ๆ พี่น้องเอ้ย แท้ๆ เอาพิงไว้ซื่อๆ ได้ แต่ว่าฮากดกๆ เนาะ เฮ็ดกับพ่อใหญ่จ้อย เฮาเฮ็ดซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละคือเอาข้าวหมดแล้ว
โลดหนึ่งพี่น้อง โลดหนึ่งฮากะพานไปอัน ฮากะพันไปอัน ไปปลูก 12 กระสอบเนาะ เฮ็ดบ่ได้ถี่ดอกพี่น้องเอ้ย ไปปลูก ยังหลายจักสิพอหรือบ่พอลำมันกับพี่น้อง ป้า บักนาว พี่น้อง บักนาวก็มีแต่หมากใหญ่ๆ พี่ บักนาวเต็มเลยพี่น้องเอ้ย พอมันซุ่ม เพราะว่าเฒ่าแม่เอาน้ำมาหดตลอด แล้วก็เอากาบบักฮอยมาใส่ มันก็เลยซุ่ม มันบ่แห้งพี่น้อง มันก็เลยเป็นหมากเป็นดอก โอ้ ป่งฮากบักหลายเลย เฮ็ดหยังนี่พี่น้อง
มัดเหล็ก สบายดีพี่น้อง
มัดเหล็กว่าซั่น มัดเหล็กไปเฮ็ดบ่องใดนี่
เฮ็ดนั่นแล้ว ฝา
เออ
ฝาส้วม
เฮ็ดฝาส้วม สิเทพื้นนะ
ฝาปิดทางเลย
แผ่นทั้งเทิงมัน
อ๋อ เออ เออ ฮู้จักเลย
ปิดทางบ่อนะ บ่อ
อ๋อ บ่อส้วม ทางฝาปิดมันเนาะ สิเอาไปเฮ็ดฝาปิดมัน โอ้
ก็ได้สองสามอันเลย
ได้สองสามอันแล้ว
มาแลงสิ
มาแลงเทไว้เนาะ มื้ออื่นก็เอาไปปิดแบบของพ่อใหญ่ปิดหั่นเด้
เจ้าเข้าหัน
แม่น
เคลียร์รถน้ำมัน
แม่น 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 เทไว้ น้องอันเนยก็ไปปลูกมัน ไปปลูกมันซอยพ่อใหญ่จ่อย
สบายดีพี่น้อง
มาหิวข้าวอีก
เฮ็ดอันนี้
ยาวิตามินให้กินหน่อยเด้อ ยาวิตามินน่ะ
สบายดีปะลุงอะลูก อาบน้ำแล้วเหรอได้
อ่ะ สบายดีปะลุงก่อนไหม
บาทจะเข้ามาใกล้
สบายดีปะลุงก่อน ท่านจะไปปากซองนะแม่ สบายดีก่อนงาม
เฮ็ดได้
อันนี้เพิ่นบ่ไป อันนี้เพิ่นอยู่
ๆ ไปปากซองนะแม่บ่
คลิปนี้ก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องชะนีป่าเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย กล่าวคำว่าสบายดี
สวัสดีพี่น้อง